ครับคลิปนี้พามาดูตัวปั๊มนะครับไฮดรอลิกของตัวรถไถคูโบต้า M108S นะครับ 108S นะครับนี่ครับมาดูลักษณะนะครับอันนี้คือโอลิงประกบนะครับเป็นไหมครับประกบลักษณะนะครับนี่ มันจะมีหมายเลขอยู่นะครับจะมีหมายเลขอยู่เห็นไหมครับแล้วก็จะมีตัวอักษรเนี่ยครับนี่อยู่ นะครับระบุไว้นะเห็นไหมครับนี่ นะครับ มันจะมีปั๊มอยู่สองลูกด้วยกันนะครับเนี่ย ลักษณะนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวแว่นตานะครับ จะเป็นตัวเฟืองขับนะครับปั๊ม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ